ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน เล็กๆน้อยๆในเรื่องของการ ปิดหน้าจอ เครื่องเสียงของ Xpander นะครับ ของผมเผอิญเป็น Xpander รุ่น Cross แต่คิดว่า Xpander รุ่นธรรมดาก็น่าจะ เป็นเหมือนกันเนาะน่าจะตัวเดียวกัน ก็จะเป็นการปิดหน้าจอ นะครับที่แสงสว่างเวลาซึ่งมันจะส่งผลรบกวนสายตา เวลาขับรถในเวลากลางคืนนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็ ไปที่หน้า Home เนาะหน้า Home ก็คือหน้านี้ เสร็จแล้วไปที่ Setting ครับอยู่ตรงนี้นะ Setting ครับ แล้วก็เลื่อน ลงมา หาคำว่าSound Key Function นะครับ เลือก Sound Key Function นะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ Voice ให้เราเลือกที่ DSPL นะครับ ตรงนี้ผมเลือกแล้ว DSPL แล้วก็เรียบร้อยย้อนกลับนะครับ เวลาเราจะปิดหน้าจอนะครับไม่ให้ มันมีแสงสว่าง ก็ทำการกดปุ่มนี้ปุ่มไอ้ที่มันหมุน วอลลุ่มครับ กดแช่นะครับ กดแช่ ประมาณ3วิ มันก็จะขึ้นเมนู DSPL เมนูนะครับ ต้องรีบกดครับกดแช่ไว้ครับ เสร็จปุ๊บแล้วเรามากดตรงนี้ เท่านี้หน้าจอก็ดับครับก็จะไม่รบกวน ก็จะไม่มีแสงรบกวนเวลาเราขับรถในเวลากลางคืนครับซึ่งเพลงก็เปิดได้ปกติ ก็ยังมีเสียงเพลงอยู่เครื่องไม่ได้ถูกปิดนะครับแต่ปิดแค่หน้าจอ ในการที่เราจะปลุกหน้าจอมันขึ้นมาครับก็แค่แตะไปที่หน้าจอตรงไหนก็ได้ มันก็ขึ้นมา ถ้าจะปิดก็เหมือนเดิมครับกดแช่ แล้วก็เลือก นี้ แค่นี้ครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับก็ขอบคุณครับ